สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะไผ่ก็อยู่กับผู้จัดการภาคนะคะ คุณต้นวชิรวีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์คุณต้นกันค่ะว่า สมมุติว่าถ้าเราอยากได้ประกันสักเล่มหนึ่งหรืออยากซื้อเนี่ยเราควรพิจารณาอะไรบ้าง
ครับถ้าก่อนที่เราจะเลือกซื้อประกันนะครับเราก็ต้องดูก่อนว่าเราจะซื้อไปเพื่ออะไรคือวัตถุประสงค์ของเราเป็นหลักก่อนนะครับ
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
แต่มันจะมีอยู่สามสิ่งครับที่จะช่วยเราในการตัดสินใจในการที่ซื้อประกันได้ดีเลยนะครับสิ่งแรกเลยก็คือเรื่องของบริษัท
อืม ค่ะ อืม
เราก็ต้องเลือกบริษัทที่มีความมั่นคง
อาสำคัญเลย
นะครับแล้วก็มีความรับผิดชอบนะต่อคำมั่นสัญญาที่มีต่อเรานะครับ
ค่ะ
ข้อที่สองเราก็ต้องเลือก Product ที่เหมาะสม
อา
นะครับก็คือเรื่องของสินค้าเรื่องของแบบประกันที่มันตรงตามวัตถุประสงค์ของเราครับ
ค่ะ ค่ะ
และสุดท้ายครับเราต้องเลือกตัวแทน
อาอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ
อ่าสำคัญมากเลยครับเพราะว่าตัวแทนที่ดีตัวแทนที่เป็นวิชาชีพเนี่ยเขาก็จะดูแลเราอย่างดีหลังการขายเพราะการซื้อประกันแล้วไม่ได้ซื้อแล้วจบในวันนี้
อืม ค่ะ
แต่เราจะต้องคำนึงถึงการบริการหลังการขายดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องเลือกตัวแทนที่ดีนะครับมาดูแลเราครับ
อืม อืม ค่ะฉะนั้นสามสิ่งที่เราจะต้องเลือกแล้วก็พิจารณาให้ดีมีอะไรบ้างนะคะขอทวนอีกรอบหนึ่ง
ข้อที่หนึ่งก็คือบริษัท
อาบริษัท
ข้อที่สองก็คือ Product คือสินค้าครับ
ค่ะ อาและสุดท้าย
สุดท้ายก็คือตัวแทนครับ
ค่ะก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆนะคะวันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้ดีๆที่เรานำมาฝากกันนะคะขอบคุณคุณต้นมากนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ